ธรรมะพระศาสดาเรื่อง เทวดาหลอกผี ห่างจากเมืองสาวัตถีไปประมาณ100 โยชน์มีหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหนึ่งตั้งอยู่และณหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นที่เกิดของเรื่องราวที่จะเล่าสู่ท่านผู้ฟังดังต่อไปนี้ ครั้งนั้นได้มีพระภิกษุหมู่ใหญ่จำนวน500รูป ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านนี้ เพื่อหาที่สงบสงัดบำเพ็ญสมณธรรม หลังจากที่ได้เรียนพระกรรมฐานจากพระบรมศาสดาแล้วจะสังเกตเห็นได้ว่าในสมัยพุทธกาลนั้นภิกษุทั้งหลายนิยมเรียนในภาคปฏิบัติกันทั้งนั้น พอบวชแล้วก็เรียนกรรมฐานแล้วนำไปปฏิบัติกันเลย อย่างพระภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ก็เหมือนกันพอเรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าก็เดินทางไปหาที่สงบสงัด จนกระทั่งไปถึงหมู่บ้านดังกล่าว ชาวบ้านที่หมู่บ้านนั้นเมื่อได้เห็นพระมาก็รู้สึกดีอกดีใจรีบนิมนต์ให้ท่านนั่ง จัดอาหารข้าวหวานมาถวายแล้วถามถึงจุดประสงค์ในการมา พอทราบว่าท่านมาเพื่อแสวงหาที่สงบสงัดสำหรับปฏิบัติธรรมชายคนหนึ่งในกลุ่มนั้นจึงหันมาพูดกับชาวบ้านคนอื่นๆว่า เราน่าจะนิมนต์ให้ท่านอยู่จำพรรษาเสียที่นี่เลยนะ นั่นนะสิ เสียงทุกคนในที่นั้นให้การสนับสนุน ชายคนแรกให้เหตุผลว่า ถ้าพระคุณเจ้าทั้งหลายได้อยู่จำพรรษาที่นี่พวกเราก็จะได้มีโอกาสทำบุญได้บ่อยขึ้น พอชายคนแรกได้เหตุผลจบลงก็มีคนที่นั่งอยู่ข้างหลังได้พูดแย้งขึ้นว่า ถ้าเรานิมนต์ให้พระคุณเจ้าทั้งหลายอยู่จำพรรษาที่นี่แล้วพวกเราจะนิมนต์ให้ท่านอยู่ที่ไหนล่ะ เรื่องนี้ไม่มีปัญหาหรอก หัวหน้าหมู่บ้านได้ลุกขึ้นมาชี้แจงพร้อมกับบอกว่า เพราะว่าไม่ไกลจากที่พวกเราอยู่มีป่าใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งสงบสงัด เหมาะที่พระคุณเจ้าจะไปปฏิบัติธรรมถ้ายังไงเราก็จะนิมนต์พระคุณเจ้าให้จำพรรษาณป่าแห่งนั้นพวกเราเห็นเป็นยังไงกัน แม่เหมาะเลยเพราะที่นั่นสงบสงัดเหมาะที่จะปฏิบัติธรรมมากส่วนเรื่องอาหารการขบฉันคิดว่าคงไม่มีปัญหา พวกเราคงเป็นธุระช่วยเหลือท่านในเรื่องนี้ได้ ก็เลยเป็นอันว่าทุกคนตกลงที่จะนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายไปจำพรรษาณป่าแห่งนั้น เมื่อปรึกษาหารือและตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างนั้น ก็จึงได้เอ่ยปากนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายอย่างเป็นทางการ กล่าวฝ่ายพระภิกษุทั้ง500รูปนั้น เมื่อเห็นว่าชาวบ้านเขามีศรัทธา อยากจะนิมนต์ให้จำพรรษา ก็สุดที่จะขัดศรัทธาของชาวบ้านได้จึงได้รับนิมนต์ ชาวบ้านเหล่านั้นเมื่อได้ทราบว่าพระท่านรับนิมนต์ต่างก็ดีอกดีใจเป็นการใหญ่ เพราะนานๆจึงจะมีพระแวะมาจำพรรษาสักครั้ง ครั้งนี้นับว่าเป็นบุญญาลาภสำหรับพวกเขาแล้ว เมื่อพระภิกษุเสร็จจากภัตกิจการฉันอาหาร ชาวบ้านหมู่นั้นก็ได้ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์นำทางพระทั้งหมดตรงไปยังป่าใหญ่ในทันที ท่านกล่าวเอาไว้ว่าที่ป่าใหญ่แห่งนั้นเป็นป่าที่เต็มไปด้วยรุกขเทวดาและมีรุกขเทวดาอาศัยอยู่ตามต้นไม้เป็นจำนวนมาก พระจำนวน500รูปที่ไปยังป่าแห่งนั้นท่านก็เป็นพระปฏิบัติ ซึ่งนิยมความสงบสงัดและชอบอยู่ตามโคนต้นไม้เช่นกัน ในเมื่อพระท่านมาอยู่โคนต้นไม้รุกขเทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่บนต้นไม้ก็เห็นว่า ถ้าพวกตนขึ้นอยู่บนต้นไม้ต่อไปก็คงจะไม่เหมาะเพราะผู้ทรงศีลมาอยู่ต่ำกว่าตน นี่ขนาดรุกขเทวดายังรู้กาลเทศะความควรไม่ควรฉะนั้นคนเราก็ควรจะเอาอย่าง บรรดารุกขเทวดาเหล่านั้นได้พากันหอบลูกจูงหลานอพยพลงมาจากต้นไม้มาอยู่บนพื้นดินเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลเหล่านั้น ในใจของรุกขเทวดานั้นก็คิดว่าพระภิกษุเหล่านั้นคงจะมาพักอาศัยอยู่ที่โคนต้นไม้เพียงแค่วันสองวันแล้วท่านก็จะจากไป แต่ที่ไหนได้วันหนึ่งก็แล้วสองวันก็แล้วท่านก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจากไป ยังคงปักหลักอยู่ที่โคนต้นไม้นั้นอย่างเหนียวแน่น ในเมื่อเหตุการณ์มันกลับตาลปัตรเช่นนี้บรรดารุกขเทวดาเหล่านั้นจึงได้มาปรึกษาหารือกันว่า พวกเราจะทำยังไงกันดี พระเหล่านี้ท่านยังเป็นปุถุชนอยู่ตามธรรมดาของผู้ที่เป็นปุถุชนจิตใจก็ย่อมมีความหวั่นไหวและเกิดความหวาดกลัวเมื่อเจอกับเหตุการณ์ที่น่าตกใจฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีไหม รุกขเทวดาตนหนึ่งได้เสนอความเห็น พวกเราทำเป็นผีหลอกหลอนให้ท่านตกใจกลัวพอท่านกลัวมากๆเดี๋ยวท่านก็หนีไปอยู่ที่อื่นเองแหละ รุกขเทวดาทั้งหมดเห็นด้วยกับความคิดนี้และคิดว่าถ้าทำสำเร็จพวกตนก็คงสบายกันสักที ไม่ต้องมาลำบากอยู่กลางดินเช่นนี้ เมื่อตกลงกันได้อย่างนั้นแล้วแผนการขับไล่พระก็ได้เริ่มขึ้น และก็เป็นไปตามที่รุกขเทวดาคาดคิดไว้ทุกอย่างคือพระเหล่านั้นเริ่มขวัญเสีย ก็จะไม่ให้ขวัญเสียได้ยังไงไหวเพราะไม่ว่าย่างกรายไปทางไหนก็เจอแต่ผีหัวขาดมาทำเป็นหลอกหลอนให้หวาดกลัวอยู่ทั่วไป บางทีขณะที่กำลังจะนั่งบำเพ็ญสมณธรรมก็จะมีผีหัวขาดลักษณะน่าเกลียดน่ากลัวมาปรากฏกายให้เห็นหรือไม่เช่นนั้นบางทีนั่งอยู่ก็จะมีเสียงพูดคุยลึกลับหรือเสียงร้องโหยหวนชวนให้ขนพองสยองเกล้าวแววเข้ามาให้ได้ยิน บางทีก็จะเป็นเสียงคล้ายๆคนมาหัวเราะเยาะแต่พอหันไปมองก็ไม่เห็นมีใคร เจออย่างนี้เข้าทุกวันทุกวันก็ทำให้พระเหล่านั้นไม่เป็นอันได้บำเพ็ญสมณธรรม จิตใจที่ทำท่าจะรวมตัวเป็นสมาธิก็กลับกระเจิดกระเจิงด้วยความหวาดกลัวเพราะไม่แน่ใจว่าเวลาไหนจะโดนหลอกเข้าอีก คนเราถ้าจิตใจเกิดความหวาดกลัวมากๆสุขภาพจิตมันก็ย่อมจะเสีย เมื่อสุขภาพจิตเสียก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่สุขภาพกายย่อมจะพลอยทรุดโทรมไปด้วย และสิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้นแน่นอนก็ได้แก่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเมื่อมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้ทุกวี่ทุกวันโดยไม่มีวี่แววที่จะสงบลงเลยพระเหล่านั้นจึงได้มาประชุมปรึกษาหารือกันว่าควรจะทำอย่างไรดี และไม่ทันที่ใครๆจะได้ออกความเห็นพระหนุ่มรูปหนึ่งก็ได้ชิงออกความเห็นเป็นรูปแรกว่า ผมว่าพวกเราควรจะไปเสียจากที่นี่เพราะถ้าขืนอยู่ต่อไป มีหวังโรคประสาทถามหาแน่ จริงด้วยผมเห็นด้วย พระภิกษุอีกรูปเสริมขึ้นพร้อมกับเหตุผลว่า เพราะมันหลอกได้หลอกดี เดี๋ยวเป็นผีหัวขาดมาหลอกบ้างละเดี๋ยวก็เป็นเสียงหัวเราะบ้างละมันอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ พระในที่ประชุมทั้งหมดเห็นด้วยเพราะทุกรูปต่างก็ถูกหลอกมาด้วยกันทั้งนั้น แล้วตกลงว่าเราจะไปเสียจากที่นี่อย่างนั้นหรือ พระภิกษุผู้เป็นหัวหน้าได้ถามความตกลงใจอีกครั้งหนึ่ง พระทุกรูปยืนกรานที่จะไปจากที่นี่ เมื่อเราออกไปจากที่นี่แล้วเราจะไปไหนกันต่อล่ะ พระรูปหนึ่งได้ถามขึ้น ก็กลับไปวัดเชตวันไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะสิ พระหนุ่มรูปแรกแนะนำ แล้วพระองค์จะไม่ทรงตำหนิพวกเราหรือเพราะเราเพิ่งเรียนกรรมฐานจากสำนักของพระองค์มาหยกหยก พอมาเจอผีหลอกเข้าหน่อยก็ถึงกับวิ่งแจ้นกลับไปหาพระองค์เช่นนี้ ถึงจะตำหนิยังไงผมก็ยอม ผมว่ายังไงยังไงก็ยังดีกว่าอยู่ที่นี่ ก็เป็นอันว่าพระทุกรูปตกลงกลับจึงได้พากันไปลาญาติโยมและเดินทางกลับกรุงสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในทันที เมื่อไปถึงวัดเชตวันและพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องที่เกิดขึ้น พระองค์ทรงประทานโอวาทแก่ภิกษุเหล่านั้น ด้วยพระสุรเสียงอันก้องกังวานว่า พวกเธอทั้งหมดควรกลับไปอยู่ที่เดิมนะ คงไม่ไหวหรอกพระเจ้าข้า พระหนุ่มรูปหนึ่งกราบทูลด้วยน้ำเสียงละล่ำละลัก ไหวสิพระพุทธองค์ทรงตรัสย้ำเป็นการให้กำลังใจ ในขณะเดียวกันพระเหล่านั้นก็นึกโต้แย้งอยู่ในใจว่าถ้าพวกตนอยู่ไหวจริงก็คงไม่วิ่งแนบกลับมาอย่างนี้หรอก พระพุทธองค์ทรงทราบวาระจิตของพระเหล่านั้นว่าคิดยังไงก็จึงได้อธิบายให้ฟังว่า ที่ไม่ไหวนะก็เพราะคราวที่แล้วพวกเธอไปมือเปล่าแต่คราวนี้ถ้าจะไปก็จงเอาอาวุธติดตัวไปด้วย อาวุธ พระทุกรูปอุทานขึ้นมาด้วยความงุนงงสงสัย ก็เราเป็นพระจะใช้อาวุธได้ด้วยหรือ อาวุธที่พระองค์กล่าวถึงนั้นอาวุธอะไรหรือพระเจ้าข้า พระภิกษุทูลถาม อาวุธที่ว่านั้นก็คือเมตตาไงเล่า จากนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสกรณียเมตตาสูตรให้พระเหล่านั้นจำไปสาธยายเวลาเข้าไปอยู่ในป่า สาระใจความของกรณียเมตตาสูตรที่พระองค์ทรงตรัสสอนภิกษุเหล่านั้น ท่านก็บอกให้เจริญเมตตาไว้ทุกอิริยาบถไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งหรือจะนอน หากยังไม่ถูกความง่วงเหงาเข้าครอบงำเพียงใดก็พึงตั้งสติไว้ด้วยเมตตาเพียงนั้น ท่านอุปมาให้ฟังว่าเหมือนกับความรักที่มารดามีต่อบุตรเป็นความรักที่สะอาดบริสุทธิ์ฉันใด ก็ให้พึงตั้งจิตเมตตาอันบริสุทธิ์ดุจมารดารักบุตรในอุทรแล้วแผ่ไปในสรรพสัตว์น้อยใหญ่ดุจเดียวกันฉันนั้น ถ้าจะพูดให้ง่ายเข้าก็คือเรามีความรักความเอ็นดูต่อลูกของเราอย่างไร ก็พึงให้สร้างความรักความเอ็นดูแบบนั้นให้เกิดขึ้นมาในใจ แล้วแผ่ความรู้สึกแบบนั้นออกไปยังบุคคลรอบข้าง พอใครได้สัมผัสกระแสแห่งเมตตาธรรม ซึ่งเป็นกระแสที่เย็นก็จะน้อมนำทำให้ใจเขาอ่อนโยนลง ความโกรธความเกลียดจะระงับจะกลายกลับมาเป็นความเมตตาแทนที่ นี่เป็นอานิสงส์แห่งการเจริญเมตตา ท่านกล่าวว่าคนที่เจริญเมตตามาอย่างดีแล้วแม้แต่เทวดาก็ยังอภิบาลรักษา เป็นที่รักของหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งมวล อานิสงส์แห่งการเจริญเมตตามีเป็นอเนกประการดังนี้พระพุทธองค์จึงได้ตรัสกรณียเมตตาสูตร ให้ภิกษุเหล่านั้นจดจำนำไปสาธยายเวลาเข้าไปในราวป่า พอทำตามที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำก็ปรากฏว่ารุกขเทวดาที่อยู่ในราวป่านั้น เกิดเมตตาจิตขึ้นมาตามๆกันและคิดได้ว่าพวกตนไม่น่าจะไปกลั่นแกล้งพระให้ได้รับความลำบากเลย พอมาคราวนี้รุกขเทวดาเหล่านั้นแทนที่จะกลั่นแกล้งก็กลับให้การอารักขาอย่างเต็มที่ ภาพหลอกหลอนต่างๆอาทิเช่นภาพผีหัวขาดหรือเสียงลึกลับอันน่าสยดสยองก็ไม่มารบกวนภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอีกเลย ทำให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเจริญสมณธรรมได้โดยสะดวก จิตที่เคยฟุ้งซ่านก็กลับรวมตัวเป็นสมาธิได้อย่างรวดเร็วเมื่อจิตเกิดสมาธิไม่มีนิวรณ์มารบกวน มันก็เหมือนกับน้ำที่ใสนิ่งสามารถที่จะมองดูสิ่งที่อยู่ใต้ผิวน้ำได้แจ่มชัด ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็เช่นกันพอจิตสงบนิ่งแล้วท่านก็ได้ใช้จิตนั้นเป็นบาทฐานเจริญวิปัสสนา เพื่อทำความหลุดพ้นให้แจ้งโดยการพิจารณาความเสื่อมความสิ้นในร่างกาย ว่าร่างกายของคนเรานี้ไม่ยั่งยืนแตกสลายได้และมีสภาพไม่ต่างอะไรจากภาชนะดิน พระพุทธองค์ขณะที่ประทับอยู่ณวัดเชตวันกรุงสาวัตถี ซึ่งอยู่ห่างจากป่าที่ภิกษุเหล่านั้นมาบำเพ็ญสมณธรรมถึง100 โยชน์ พระองค์ได้ทรงทราบด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ว่าบัดนี้ภิกษุเหล่านั้นกำลังเจริญวิปัสสนาอยู่ พระองค์มีความประสงค์จะช่วยอนุเคราะห์ภิกษุเหล่านั้น พระองค์จึงได้ทรงแผ่พระฉัพพรรณรังสีปรากฏกายให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้เห็นพร้อมกับประทานโอวาทว่า เมื่อพวกเธอรู้ว่าร่างกายนี้เปรียบเหมือนกับหม้อแล้วไซ ก็ควรปิดกั้นจิตนี้เสียด้วยเพราะจิตเปรียบเหมือนกับเมืองแล้วจึงค่อยรบกับมารด้วยอาวุธคือปัญญา เมื่อรบแล้วก็พึงรักษาความชนะเอาไว้อย่าอาลัยอาวรณ์อยู่เลย พอจบพุทโธวาทพระทั้ง500รูปก็เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรม ซึ่งมีการเกิดดับขึ้นมาอย่างฉับพลันได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้งหมดทีเดียว ครั้นแล้วทั้งหมดก็ได้ก้มลงกราบถวายบังคมพระวรกายเนรมิตของพระพุทธเจ้าซึ่งมาปรากฏให้เห็นด้วยพุทธานุภาพ แล้วจึงได้เดินทางกลับสู่กรุงสาวัตถี หลังจากที่ได้จบกิจแห่งพรหมจรรย์แล้ว